คชสิงห์101 ปี บารมีหลวงปู่พัฒน์ คชสิงห์หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน งาแกะ คชสิงห์รับชมเลยครับ สวัสดีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับผม KC บารมีพุทธสโร วันนี้ก็ศึกษาและสะสมงาแกะสลัก งาแท้มีทะเบียนหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมวัดห้วยด้วน ก็สวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ศึกษาและสะสมนะ งาแกะนะคชสิงห์นะ100 ปีหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน เป็นคชสิงห์ตาพลอยแดงนะครับ จำนวนการสร้าง 399 ตัว ปี 2565 นะ รุ่น 101 ปีนะ ผมแกะมันมาพร้อมแพ็กเกจกล่องอย่างดีนะก็เซฟเพื่อเป็นการไม่ให้ดูนะคงตอนแรกก็คงจะซีลไว้ด้วยแล้วก็แกะมานะ งาแท้นะครับ ใบอันแรกก็จะเป็นทะเบียนงานะ ทะเบียนงาเขาก็เคลือบมาให้แล้ว ขนาดกว้าง 2.1 ยาวสูง 1.9 ก็ถือว่าขนาดกำลังห้อยคอนะครับ Serial Number ก็ 167 นะ เลขทะเบียนป้ายแดงรถผมนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็จะมาเป็นข้างในก็เป็นกล่องกำมะหยี่นะ พร้อมบัตรรับรองงาแท้นะ แล้วก็กล่องกำมะหยี่อย่างดีนะ พร้อมแพ็กเกจข้างนอกชั้นหนึ่งนะ ท่านใดมองหาใช้งานก็ทักแชทนะจำนวนการสร้าง 399 ตัวนะ แล้วก็เป็นรายการลุ้นตาเพชรแท้เลขสวย 9 องค์นะครับ พร้อมใบเซอร์นะ เดี๋ยวผมแกะให้เปิดดู ก็จะกล่องก็จะเป็นการงาช้างแกะสลักรุ่นคชสิงห์101 ปีบารมีหลวงปู่พัดนะ ไม่ใช่บารมีปุญญากาโมนะ บารมีหลวงปู่พัดนะ หลวงปู่พัดปุญญากาโมวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ 2565 แล้วก็จะมีจีวรหลวงปู่ด้วย นี่จีวรหลวงปู่ จะเป็นจีวร ปั๊มรุ่นแล้วก็ตอกเลข 167 นะ ก็เลข 167 ตรงกับ serial number นะ ประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม ปั๊มฝั่งหนึ่งทะลุฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปให้ดูนะครับ นะครับ ก็ชมรูปกันไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นกล่องอย่างดี กล่องกำมะหยี่นะ แล้วก็มีคชสิงห์อยู่ด้านใน การไดคัดหลุมก็ไม่ได้แน่นนะ ก็เทออกได้เลยประมาณนี้ เดี๋ยวผมให้ชมก่อน คชสิงห์งาหุ้ยสวยนะ แกะละเอียดนะ แกะละเอียดอยู่นะ เห็นไหม แกะละเอียดอยู่นะ ก็จะเป็นคชสิงห์นะ คชะก็คือเป็นสิงห์แล้วก็มีงวงเขาเรียกว่าคชสิงห์ก็เป็น สิงห์ที่มีงวงเหมือนช้างอ่ะ ประมาณเนี้ย ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ พิธีปลุกเสกก็3 วาระนะครับ เดี๋ยวผมอินเสิร์ตรูปการปลุกเสก ก็เห็นวาระปลุกเสกไปแล้วนะครับแกะสวยนะครับแกะสวยนะรายละเอียดถือว่าโอเคเลยผมติตรงหางนิดนึงนะครับติตรงหางนิดนึงนะตรงหางนะน่าจะแกะอักขระมาด้วยเลยน่าจะแกะเป็นลายมาจะสวยมากเลยนะประมาณนี้นะ มีงวงนะมีงวงนะผมให้ดูนะมีงวงเนี่ยมีงวงเหมือนช้างนะคชสิงห์นะยกขาตะปบสัตว์นะ ข้างในนะสวยนะ ก็ถือว่าฐานหนาพอสมควร สวยเข้มขลัง อ่ะท่านใดมองหาใช้งานก็ทักแชทได้นะครับตาฝังพลอยนะอ่ะมาดูใต้ฐานกันใต้ฐานก็จะเป็นพัด65ก็เป็นหลวงพ่อพัดปี 2565 นะครับเลขแล้วก็รันเลข167นะ ผมว่าอย่างเงี้ยนะงาแท้ๆเงี้ยนะราคาประมาณนี้นะไม่ขี้เหร่นะท่านใดมองหานะ สวยงามนะ สวยสวยสวยผมชอบนะ ผมว่าน่ารักดีแต่ว่า ก็ต้องส่งให้เขาก่อน นะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมลาไปก่อนนะศึกษาและสะสมร่วมกันไปเรื่อยๆนะครับฝากพี่ๆอาจารย์กดไลค์กด Subscribe ด้วยสิงห์งาแกะ สิงห์งาช้างแกะสลักรุ่นคชสิงห์101 ปีบารมีหลวงปู่พัด ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ เดี๋ยวคลิปนี้น้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ